อะไรก็ได้
อะไรก็ได้เหรอ
คำถามที่มีคำตอบนะ
ผมเกิดกี่โมงครับ
โอ้ยมีคนรู้
รู้ด้วย
11.49 ค่ะ
ถูกไหม
มีหลักฐานนะ มีหลักฐาน
มีหลักฐานได้ไหมฮะ
และหยิน
แต่ว่าผมเชื่อในความแบบมั่นใจ ความมั่นใจเป็นแบบสาเหตุของความประสบความสำเร็จในทุกอย่าง
โอ้ย
ทำไมต้องเพิ่ม item ความมั่นใจ
11.49
เออ
11.49 มาแน่
โอเค อ่ะยื่นให้ก่อนเลยลูกยื่นให้ก่อนเลย
คำถามต่อไปฮะ ถามมาต่อไป
โอเค อ่ะตามที่วอถามเลยลูกไป
ผมจะถามว่า
พี่วอ มีคำถามโยนไปประมาณ20คำถามจำได้ทุกข้อเลย
ไม่ได้โยนอะไรเลยเมื่อกี้ทีเบื่อมากเลยนะ
ก็เหอะไง
เอาเป็น วันนี้เราสองคนกินข้าว อะไรเมนูอะไร
ขนมจีน
ขนมจีน
ไปกินข้าวด้วยกันมา
เอา
เอา
แปลก
อ่ะยังไม่มีใครตอบถูกยัง
ได้ยัง
ง่ายๆเป็นของง่าย
ง่าย ง่ายกว่านั้น
ขนมปังได้แล้ว
ได้แล้วมีได้
คนไหนคนไหนคนไหน
มันมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้ว
แล้วใครได้ อ๋ออยากได้อันไหนฮะ
ถ้าเขาบอกว่าอยากได้ยินจะได้
กันแบบ
ปังจ่ายพอแล้ว
ใช่ค่ะชื่อของแฮร์รี่พอตเตอร์ บัตเตอร์เบียร์
มาสเตอร์เบียร์
พี่ว่าบัตเตอร์เบียร์ไปกินลูกไป
ของแขนได้ไหมคะ
ของแขนไหมคะ
ของแขนได้ไหมคะ
คอนเทนต์ TikTok
นะครับ
เดี๋ยวมันห่อ
คำถาม
อ่ะอีกสักคำถาม
อีกสักคำถาม
เออไป ขอยากๆเลยได้ไหมแต่นี้เชื่อว่ามีคนตอบได้
เกี่ยวกับอะไรนะ
เกี่ยวกับวันเกิดก็ได้อ่ะ
ยากแล้วนะ เกิดโรงพยาบาลไหน
นครธน
อุ้ย มันยากนะเอาจริงมันยากนะพูดเป็นไรนะเนี่ย CIA ไหม
เป็นคนบอก
เป็นอะไร เผลอเปิดเผยข้อมูล
โอเค เมื่อกี้มีใครตอบบ้าง เอางี้ไหมขอไปทั้งลังเลยเขาไปแจกกัน
แค่เขาไปเล่นเกมแล้วก็อัดฟุตไว้ให้เราเผื่อเราเอาไปมีใครมีกล้องโปรแบบนี้ ฮะ โก้กับเรา
โอ้ยเหรอ โอเค
อ่ะ
อ้าว
ไม่ออกแล้วอ่ะ อะไรเดียว
อ่ะนี่ก็ได้พี่วอเกิดโรงพยาบาลอะไร
ศรีนครินทร์
ใช่ไหมพี่วอ
เคยบอก พี่วอเคยบอก
คนขอนแก่นนี่
อ้าวเกิดวันเดียวกัน
เอาคนขอนแก่น
เอางี้ก็ได้
ถ้าเกิดเกิดที่ขอนแก่นแต่ว่าบ้านอยู่ เป็นคนที่ไหน
อยู่ที่ไหนกูก็เป็นคน
เล่นตลกกันเอาไปแจกกันเองนะ ไหม
ต้อง
ยังต้องใช้อยู่ไหม
ทุกคนเขารู้หมดแล้ว
เออมันต้องมีที่ตอบไม่รู้หน่อยสิ
แฟนๆถามว่าเปิดตัวได้แล้ว
เปิดเลยไหม
เปิดเลยเปล่า เปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย โก้หาคำถามเข้ามา
วิธีชกกันเหรอ
แต่ว่าเราต้องใช้
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะสุ่มดีกว่า คนที่มี เลขท้าย บัตรประชาชน
นี่อยากทำนี้ เอานี่พี่มาถามไปถามไป ถามจนกว่าเขาจะตอบไม่ได้แล้วกัน ทดสอบไงแฟนพันธุ์แท้ไงคุณปัญญา เออ อ่ะ แม่พี่วอชื่ออะไร
พอแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อย เรียบร้อย นี่คุณสู้ไม่ได้แล้ว
แม่พี่หยิ่นชื่ออะไร
พัชพรพัชพร
อะไรนะ
พัชพร
เอา
เครียดแล้วหยิ่นวอร์แพ้แล้ว
มีอะไรที่ไม่รู้บ้างอ่ะ เอาถาม
คบกันตอนไหนอะ
เมื่อเช้าขี้เป็นสีอะไร
ตอบถูกค่ะ
สีน้ำตาล
เรียบร้อย
รู้ทุกอย่างเลยเหรอเอามึงคุยกับเขาสิให้กูไปนั่งตรงนั้นแทนไหมล่ะ
คิดก่อนนะ
เออ
อ่ะเร็วเดี๋ยวเราต้องไปเก็บที่อื่นนะ
โปรเจกต์ทั่วประเทศมีกี่ที่
482 ที่ 9,499 ที่
800,000 ล้านพบ800,000 ล้าน
เรามามั่นใจอีกแล้วอะ เลขสวยไป
สรุปเขาถามกลับไปแล้วพี่ไปกี่ที่
เออ
ตอนตั้งนานกว่านี้ก็อยู่ในที่เดียว
ไม่แต่เรางานแน่นไง
อาจจะต้อง
บอกแฟนๆหน่อย
รีบไปตามเก็บกันต่อ เรามีหนึ่งคำถามพอไหม
ได้มาค่ะสุดท้ายขอยากสุด
สายฝึกไหน
ต้องละลาแล้ว
ก็มาดิครับ
มันเรียนเป็นรอบประมาณ5 รอบก็จบแล้ว มาฮะ
แล้วมันจะให้รู้ได้ไง
มา
ความรู้รอบตัวความรู้รอบตัว จริงๆผมว่าทุกคนเคยเสพ มาแล้ว ใช่เคยเสพสิ่งนี้มาแล้ว โจทย์มีอยู่ว่า ถ้าพ่อ อาจจะเท่ไม่เหมือนแม่ และถ้าแม่อาจจะเท่ไม่เหมือนพ่อ และถ้าคุณงงสรุปว่าใครเท่
ผมก็งง
ผมก็งง
สรุปว่าใครเท่
ยินเท่ ยินเท่หล่อเท่หล่อเท่
พี่แกงส้มเท่
โอเค
พี่วอเท่
ยกลังให้คน
อย่างนี้ทุกคนหลับตา
โอเค
แล้วผมจะซ่อนไปตามจุด
โอ้ย
คุณหาไว้เยอะนะให้เจอตรงไหนก็ หลับตาครับ
หลับตาแล้วนะ
หลับแล้วเนี่ย
ตาแล้วนะจริงจัง
หลับแล้วแต่ว่ากล้องถ่ายอยู่นะ
เสียเวลาอยู่นะ ให้เลยให้เลย
อ่ะให้เลย
เรียบร้อยครับ
เห็นแล้วล้วงได้ไหมอ่ะ
ให้หยิบไหมล่ะ
จะตั้งไว้ตรงนี้ ตั้งไว้เลยครับ
อะไรอ่ะ
เล่นเกมมาเองฮะเล่นเกมกันต่อเลย
พอแล้วพอแล้ว
ผมต้องไปเก็บต่อแล้วฮะ
ได้ครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่จัดครับ วันนี้มาเจอกันนะขอให้โชคดีร่ำรวย
ตำรวจสาธุ
จะเสกคาถา
ให้เป็นไมบู
วันนี้ซื้อ8ตามที่บอกไปแล้ว
ขอบคุณหยินที่มางานวันเกิดหยิน
ยินดีครับ
เอาไหม
ไม่ได้
ได้ น่าจะได้
คำต่อไป
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ต้อง Happy birthday
สามชาเปล่า
Happy birthday to you.
ขอบคุณนะครับ
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ถ่ายรูป
ครับ
มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ใส่
ยินมองกล้องแฟนๆนะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวน้องไปเก็บที่อื่นต่อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาก